ราชธานีนะครับ 4 สมัชชาสุขภาพจังหวัดงานวันราชภัฏแฟร์นั่นเองนะครับ แล้วเรียนเชิญด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับชมรมนักศึกษาผู้ประกอบการนะครับ แล้วก็แชะนะครับเป็นการแชะ ครับในลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นช่วยนะครับผมขอเรียนเชิญท่าน
โครงการราชภัฏแฟร์ในวันนี้ ก่อนอื่นผมขอกล่าว ขออภัยครับ
ความร่วมไม้ร่วมมือกัน ระหว่าง 3-4 ส่วนงานที่นำเรียนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับมันการสร้างมูลค่า
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีเปิดนะครับอย่างเป็นทางการเป็นอันเรียบ
ครับขอบคุณครับ
แล้วผมก็เลย ได้ศึกษาแล้วก็ให้ชาวบ้านนะเอาต้นยางนาเนี่ยเป็นต้นไม้ประจำจังหวัด ซึ่งวิธีการพวกนี้มันก็ทำไม่ยากนะซึ่ง ชาวบ้านเราก็สามารถที่จะมีเห็ดกินได้ตลอดทั้งปีนะครับ
ครับก็คือ ตอนนี้เป็นสินค้าธงของเราก็คือเตาแก๊สแล้วก็ตัวนั้นตัวใหญ่นะครับตัวนี้ก็ไปแจกเหมือนกัน พอจุดมันก็จะติดจากข้างบนไล่ลงไปข้างล่าง
นี่กิโลละกี่บาท
สองอันคุณภาพ
อาจารย์ให้ท่านชิมหน่อยครับ
อันนี้ข้าวกล่องข้าวเหนียวนะคะอาจารย์ค่ะ อันนี้ข้าวหอมมะลิข้าวนี้ทั้งหมดของเราจะมาจากทางม่วงใหญ่นะคะเป็นสายม่วงใหญ่
จะสูบน้ำเนี่ยได้ นะครับ ทั้งชุดเลยเนี่ยนะครับพร้อมขาตั้ง นะครับส่วนตัวนี้ก็คือเราสามารถที่จะ หมุนไปตาม แสงแดด30 วัตต์จนถึง10
ชุด20 บาทปกติขายคู่ละ5 บาท
ก่อนจัดก่อนเด้อผู้มาหอนรุ่นจัดเฮาดูครับร่ำเรียบร้อยนะครับ ไปเบิ่งแข้งของ จะไปย่างออกไปถนนนะครับผมมีห้องน้ำนะครับย่างมาวางนี่ละวางตึกวางนี่ละนี่ แม่ครับ มีเอาจังสันบ่พอมีบ่ เห็ดโง่เห็ดปวกเห็ดเขาไส้ นี่เห็ดขาวเห็ดกระด้าง อยู่ป่าคอนแสดงโอ้เป็นตะวันซ่อนนะครับ จังซี่นะครับแค่เฮานี่ซุมื้อนี้มันต้องเฮ็ดจังซี่แหละครับมาปรับปรุงแก้ไขมันบอกว่าสิกินอีหยังกัน